สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ และเมื่อกี้นะฉันก็เพิ่งอัพ patch เสร็จ แล้วก็ได้มาลองเล่นตานี้ตาแรกเลยนะคะ ได้มาสัมผัส patch 6.0 เนาะที่มันมีการปรับเปลี่ยนทั้ง map ทั้ง minion ทั้ง object อะไรต่างๆเนาะก็ รู้สึกหน่วงๆไหมเนี่ย เพิ่งอัพ patch เสร็จ เนี่ยจริงๆอะ minion มันก็ดูมีการเปลี่ยนนิดๆนะ ดูมีอะไรเขียวๆเหมือนตะไคร่น้ำติดอะไรแบบเนี้ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอะไร แต่เหมือนตะไคร่น้ำเวอร์ คือแบบ patch ใหม่ปีใหม่แล้ว Seraphine ก็ยังไม่หมุนตัวยิงโนเลยอะนอยเวอร์ ยังเป็นแบบแอนิเมชันตีธรรมดาอยู่เลยอะ นอยเวอร์ นอยเวอร์โอ้ย ไม่ได้อะ โอเคไม่เป็นไรเรื่อยๆก่อนละกันนะคะ เจอทีโม แต่ฉันชอบ feature นี้นะ คือการเก็บเห็ด ได้ทีละ2 บาทนะคะ ก็เรื่อยๆชิลๆไป พอแบบได้มีอะไรนิดนึง และอีทีโม อุ๊ย Oh my god เอาไม่เป็นไรมันก็เสียแฟต feel เล่นเกมปลูกผักอยู่นะ เอาดีๆ เนี่ยเห็ดโตก็มาเก็บต่อนะคะ เอาไปขายได้เงิน2 บาท อุ๊ย เข้าเลยเหรอแก อ่ะเริ่มอุ๊ย แรงมาก หายไปเลย เมื่อกี้ฉันก็โล่ช่วยแล้วนะ แต่ไม่รอด ปูมันก็เปลี่ยนรูปลักษณ์เนาะ เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ นี่นะ อุ๊ย สวยเวอร์ เอ้ย นิดเดียว โอเค จบ อุ๊ย เลนก้ามา มันจะไม่สวยถ้าอีเลนก้ามานี่แหละ Help ป่าเรามาคืนแล้ว สวนได้ไหม ก็สวนเลยสิคะ ก็สวนเลยสิคะ ต้องได้1ตัว โอเค โอ้ my god โอ้ย ไม่รอดอ่ะ sorry นะคะ น่าจะไม่ทันแล้วนะฉันว่า โอเค ไม่เป็นไร เลย เลนก้าบาดเลือดแค้นเลย เลนก้าบาดเลือดแค้นเลย จบ โอ๊ย มันวางระเบิดตรงเนี้ย เดินอ้อมแป๊บ ลักขึ้นมาด้วย ต้องระวัง อุ๊ย และทีโม นี่จะมาเป่าใครหรือเปล่าคะ เอ้ย ช่วยเพื่อน โอ้ my god ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค เธอจะเอาต่อใช่ไหม งั้นต่อเสียงหน่อย ต่อเสียงหน่อย เย้ ลอดต่ำ ลอดช่ำ ต่อเสียงความสวยมากค่ะคุณน้อง นี่เอามาก่อน เอามาก่อน โอเค เนี่ย ลิฟต์มันเป็นเหมือนปูเสฉวนเนาะ มีกระดอง เนี่ย มันคือปูเสฉวนใช่ปะ คือมันมีกระดองอะ แล้วแต่ว่ามันกระดองมันเป็นกรองอะ แล้วชนออกมาก็เป็นอะไรก็ไม่รู้สามหน่อแตกออกมาอีก คือมันก็คล้ายๆลิฟต์นะ ฉันก็รู้สึกว่ามันก็ดีอะ ฉันก็ชอบลิฟต์แบบเก่าที่ โอเคไม่รอดจบ อันนี้ฉันว่าฉันชอบ มันทำให้เราเติม object ได้ไวนะ อันเนี้ย อุ๊ยตายแล้ว อีโยเนะอยู่ดีหว่าชิบหายอ่ะเดี๋ยวแสดงว่ามันก็เห็นเราว้าเหมือนประตูเฮกเทคปะ ฉันว่าไม่น่าได้หรอก มันน่าเอา object อยู่อะมิดฟอร์จูนมันยืนตีอยู่อะ โอเค ไม่เป็นไร ต้องหามุมสวยๆก่อน วิเลนก้าคืออะไรอะ กระโดดมาใส่เลย ก็เป็นอะไรกับดารากล้อง นี่ อย่าอยู่เลยค่ะ สู่คิดไป จากตัวเคลือบสีม่วงเนาะมันจะเหมือนเป็นเคลือบสีทองเนาะเวลามันได้รับ buff บาลอนเงี้ย Oh my god Oh my god yeah Oh my gosh คือสวยนะ เอายิงกันตีสวยกันเลยค่ะเลิศเลิศเลิศช่ำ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  Oh my god โอ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนบนโลกความสวยโอ้ยไม่รอดและอีทีโม อีกนิดเดียว แล้วมันไม่ยอมกลับนะคะเจอกันแน่ เจอกันแน่มีแฟดมีร้องเพลงเรียกมาตบเย้ จบป้าบ โซเขตไปในวันที่เดือ จริงๆมีแชร์ buff อย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะ ฉันรู้สึกว่า late game มันไม่ต้องมาแย่ง buff กันอะ เอาเลนก้าก่อนโอเคลดลดลด ได้อีกไหม อุ้ยโยเนมาคืออะไรอ่ะ ชิบหายแล้วฉันจะรอดไหม ไปแล้วจ้านี่นะอย่ามายุ่งกับฉันโอ้ยโดนอีกไหนว่าไม่น่ารอดละ เฮ้ย เต็มเลยนะนะอยู่ในป่าเราคามิวโดนป่าเราโดนโอ้ my god นี่นะ ปึ้งมากแม่ ulti เรียกร้องเพลงมาตบ3ตัวจึ้งๆนะคะเมื่อกี้ แล้ว combo กับมิฟอร์จูนคือเลิศมาก Oh my gosh เอาอะไรมาไม่จึ้งแต่ฉันรำคาญคลิปว่ะเดี๋ยวต้องตีอีตัวดอกไม้ก่อน รู้สึกเหมือนมันจะฮิวให้คลิปได้ minion ตัวอื่นได้ ก็เป็นแบบใหม่แบบสับดีนะคะในการได้แบบบาลอนป่าเราไม่มาเตรียมแย่ง object เลยอ่ะถ้าไม่ทันนี่ก็คือจบ โอเคน่าจะจบแล้วแหละ คามิวขึ้นบนไปแล้ว Oh my god โอเคฉันคงมาส่งเธอได้แค่เท่านี้ลาก่อนตัวใครตัวมันค่ะแลมโบ้ โอเคฉันมาส่งเธอได้เท่านี้นะลาก่อน และตัวฉันเองก็คงมาได้แค่เท่านี้ตาแรกก็รู้สึกมันหน่วงๆอยู่นะแต่ก็ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่ชอบนะคือตั้งแต่เปลี่ยนแบบมามันก็ดูเป็นอะไรที่มันไม่น่าเบื่อนะมันมีลูกเล่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะมันก็แบบใหม่แบบสับทำให้ผู้เล่นไม่เบื่อเนาะ Seraphine PC ได้ skin ใหม่แล้วเนาะเป็นเอาหมวยเลยดี ถือถังหูลูต่อจู้ผู้ร้ายเลยอะดิ แต่ไม่เป็นไร Wild Rift ก็มีอาหมวยเหมือนกันเนาะก็เล่น skin เก่าไปก่อน <laughs> Mythmaker Seraphine นะคะก็เอาหมวยละหนึ่งแต่เมื่อไหร่ปีเนี้ย Wild Rift จะส่ง skin Seraphine ประกวดกี่โมงคะ อย่านะโปกสนั่นนะ โปกสนั่นนะคะโอ๊ะชิบหายละฉันลึก โอ้ฉันพลาดเองแหละลึกแล้วก็ไม่ยอมหวาน โอ้ my god โดนชายแท้เตะหน้าหงายเหรอ เก็บเห็ดเก็บเห็ด อย่างน้อยคือเราก็ได้เห็ดนี่แหละ ช่วยเจือจุนชีวิตไปนะจ๊ะแต่ตอนนี้เวกหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เวกหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ถ้าฉันเคลียร์คลิปกองนี้ฉันกลับไปซื้อรองเท้าดีกว่า แต่ก็เหมือนจริงๆนะไอ้เขียวๆเหมือนตะไคร่น้ำจริงนะบนตัวมินเนี่ยนเนี่ยแต่ว่าดนตรีประกอบ background ในเกมเงี้ยมันก็เปลี่ยนไปด้วยเนาะเป็น feel เหมือนโยเดิลทีมโยเดิล และอีลีซินจ้องจะมา gank ฉันอีกละ ต้องระวังตัวให้ดีนะคะ มาเอาอะไร มาเอาอะไร ดีนะมันแปะโดนคลิป วิเธอเอาเลยเหรอ ถ้ามันเอามันกล้าสู้กลับอ่ะกล้าสู้กลับก็มา กล้าสู้กลับก็มาเริ่ม ถ้าไม่ได้ต่อไม่ต้องฝืนก็ได้นะอุ๊ยลัมโบมันมาแล้วถอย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 อุ้ยซามิล่ามาปล่อยแล้วอุ้ยแฟดมาแฟดกลับเหรอ อย่าจองล้างจองผ่านบาดเลือดแค้นกันเลยนะคะพอแค่นี้ละค่ะเปลี่ยนจากลิฟเรียกปูเสฉวนได้ไหมปูใหญ่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนจริงแหละปูเสฉวนที่มีกระดองเป็นกลอง โอเคได้แล้วเนาะปล่อยไหนดีคะปล่อยกลางไหม ถ้า โอ้โหแต่ว่าเวกขึ้นมาว่ะแก แต่เวกอันติพลาดไปแล้วหนึ่ง อ๋ออลีซินมาอะไรฉันนะนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ เธอระวังนะฉันกลับละ โอ้โอเวกอยู่นั่นโอ้โหหายไปเลยไม่ได้ทันได้ช่วยอันตียังไม่มีนะ ระวังด้วยนะคะเพื่อน ซามิล่ามา โอ้ชิบหายแล้วฉันโดนแปะ Oh my god Oh my god Oh my god โอ้ได้ฮิวจากใครก็ไม่รู้ขอบคุณค่ะ น่าจะเป็นจากวัวนะขอบคุณมากค่ะนี่นะ โซขีดไปซะไม่ต้องมาหมุนติ้วๆเธอเลือดฉันน้อยแล้วอะเราต้องได้นะคะอันเนี้ย มังกรน้ำแข็งฉันไล่มันเอง มาเดแปะกูเลยเด อย่ามายุ่งกับมังกรน้ำแข็งค่ะจะมังกรน้ำแข็ง อุ๊ยแล้วแบบนี้จะไงต่อเสียงไหมลูกเย้ Oh my god Oh my goodness Double kill ร้องเพลงจึงเจิงเปิ้งเปิ้งไปละหนึ่งแมตช์นะคะบรรลุความสวยต่อ จะว่าไปแล้วปีนี้ปีงูเนาะแต่ว่า Mythmaker Seraphine ปีนั้นมันเป็นปีกระต่ายไง ก็แบวๆไป แต่ก็ ปีนี้ปีงูเป็นปีของรักแหละเนาะ แล้วเข้าสุดนะ บอลโลความสวย Oh my gosh นี่นะ อุ๊ย ตาย ฉันตาย ฉันตาย โอ้ไม่ ขนาดเอ็กซอร์ช่วยแล้วยังไม่รอดเลยอะ มันเปลี่ยนจากหัวบาลอนหน้าตาน่ากลัวเป็นแบบไวโอลีนเนาะ อ้าว ตายเลยเหรอ แล้วบาลอนคือกำลังเกิด น่าจะได้แค่กันนะ ตอนนี้ เดี๋ยวเก็บบลูก่อน เพื่อนเข้าแล้ว เพื่อนเข้าแล้ว ลองเพลงจึงๆ แล้วโดน2ได้อยู่ ถ้าได้รีซินอีกก็คือสวย อุ้ย แล้วมันวางอันนี้กันน่ะ หนืดมาก โอเค กว่าจะหายนะคะ แล้วรีซินไม่ตายจ้า โอ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เธออย่าเพิ่งบวกกัน ลบ โอ้โห แล้วโดนเต็มเต็มตีน ไม่รอด ฉันจะไปศพต่อไปไหม Skinny Legend เสียใจด้วยนะ <laughs> เอ้ย เพื่อนโดนแล้ว ล่อมาจ้า โดน2วินาสัตว์อึดนะ หนูเป็นอึดนะลูก หนูเป็นอึดนะลูก อุ้ย แล้วป่าเราตายอ่ะ น่าเสียดายมาก ถ้าเมื่อกี้ป่าไม่ตายนะ น่าจะได้ อ็อบเจกต์อยู่ แต่ว่ารีซินมันยังอยู่ว่ะ โอเค ไม่เป็นไร เล่นใจเย็นปะ อุ๊ย ดักพุ่มหรอหรือยังไง เอาอีกโดมไปแล้ว เก็บตัวลงไปหนึ่ง ได้อีกไหม เมื่อกี้มันดักพุ่มเยอะอะนะ โอเค ฉันเคลียร์คลิปก่อนแล้ว รีซินตาย อาจจะได้ป้อมอยู่ แต่ว่านาสัตว์ดันล่างแยก บรรลุความสวยปะ แต่ว่าเราต้องได้นะคะป้อม ว้าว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  บุกเลย บุกเลย โอ้โอ้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ขีดไปเลยจ้า แตกปะ นาซาตีล่างอยู่นะ ต้องมีใครแยกกันไปกันนะ ฉันว่า เอ้า ขึ้นมาบนแล้วเหรอ โอเค เนี่ย คือหัวมันเปลี่ยนเป็นแบบเครื่องดนตรีไง แต่บ่อบาลอนอะ มันทำให้ดูเหมือนเป็นฟิลประตูมิติของเมืองโยเดนปะ เหมือนเคยคุ้นๆเห็นที่ไหนสักที่นี่แหละ โอเค ได้บาลอนแล้ว อุ๊ย ตอบเอลเดอร์ได้อยู่นะ อยากเอาเอลเดอร์อยู่นะ มันก็ไม่ยอมเหมือนกันไง คือถ้าฝั่งนู้นน่าเสียเอลเดอร์ก็คือจบเลยเกมอะ เราได้บาลอนแล้ว ปึ้ง โดน1ตัวก็ไม่เป็นไร ได้2แล้วแหละ อุ๊ย ฮิว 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 ฮิวช่วยชีวิตเพื่อนสุดอะไรสุดนะคะ ตอนนี้ระวังแค่รีซิน ยังไม่เห็นรีซินมีตัวเดียว ไม่เห็นจริง อ๋อนางขึ้นไปเก็บคาริสตา โอเค เราได้ Elder และเตรียมจบ แล้วก็มั่นไปเลยสิคะ เรามี Elder เรามีบารอน เฮ้ยแต่แบบเป็น feel ตัวเหลืองๆนะ ชุบทอง ชุบทองนี่อ่ะเริ่ม Oh my gosh อันนี้นี่อ่ะยิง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 โอเค ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะวันแรกที่อัพ patch ด้วยหรือเปล่านะ ฉันรู้สึกว่าเกมมันยังหน่วงๆอยู่นะ แต่ก็ไม่แน่หรอกมันอาจจะเป็นที่เน็ตฉันด้วยละมั้ง เออ ตั้งแต่มันอัปเดตมาฉันเล่นมาแล้วเนาะ2ตาก็คือตาที่แล้วกับตานี้เนี่ยแหละ ฉันรู้สึกว่า map มันดูมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะ มันดูมีลูกเล่นมีฟีเจอร์อะไรเยอะแยะไปหมดเลยในเต็ม map สิ่งหนึ่งแหละที่ฉันชอบก็คือการเก็บเห็ดนะคะ แต่ฉันว่ามันก็ดีแล้วแหละที่มีการปรับเปลี่ยนธีมเนาะจากธีม Hextech มาเป็นธีม Yordle อย่างเงี้ย มันก็ทำให้ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยไม่รู้สึกเบื่อเนาะ